สวัสดีค่ะมื้อนี้น้องเพลงมาแถลงการณ์อยู่ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะกะอย่างที่เป็นข่าวมาเนาะค่ะก็ได้มีการแถลงมื้อนี้นะคะ วันที่14 มีนาคมนะคะ วันนี้น้องเพลงได้แถลงการณ์กับพ่อบิ๊กกับแม่แพรแล้วก็มีพ่อมีแม่นะคะ ทางไลฟ์สดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ น้องเพลงกะได้ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คืออยู่กับแม่แพรวนะคะ เพราะว่า จุดประสงค์ที่หนูเข้ามาหนูอยากเป็นหมอลำค่ะหนูอยากเป็นหมอลำ แต่ว่าก็ยอมรับว่าพ่อบิ๊กกับแม่แพรวนี่เป็นผู้ที่มีพระคุณกับหนู เป็นผู้ให้โอกาส หนูก็บ่ลืมพระคุณพ่อบิ๊กค่ะ เพราะว่ามีงานก็เรียกหาเรียกใช้ได้ตลอดค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงซุผู้ซุคนเด้อค่ะ อยากให้เคารพในการตัดสินใจของหนู บ่ว่าหนูสิอยู่ไสก็ขอให้รักขอให้เอ็นดูเมตตาคือเก่าเด้อค่ะ
น้องเพลง พิมพ์ลดา
ฮอยใจบั้งไฟแสนค่ะ เพลงนี้ยังร้องได้เหมือนเดิมค่ะพ่อบิ๊กก็ เพราะว่าเป็นเจ้าของเพลงเนาะค่ะพ่อบิ๊กก็ให้ร้องคือเก่าให้โอกาสมันคือเก่าค่ะ สบายใจขึ้นค่ะ เพราะว่าได้เว้าความในใจเบิดแล้วได้แถลงการณ์แบบว่าทุกคนรับรู้หมดว่า ยังไง
มีอะไรอยากจะตอบ
ก็สิฝากบอกว่าก็ขอบคุณค่ะที่ให้โอกาสหนู ขอบคุณที่ ปั้นหนูมาสร้างหนูมา ขอบคุณหลายหลายๆค่ะ ก็สิบ่ลืมพระคุณพ่อวิกค่ะแล้วก็ฮักทั้งสองค่ะฮักอีหลีฮักคือพ่อคือแม่เพราะว่ากลับไปรับหนูอยู่บ้านหนูก็ฮักคือพ่อคือแม่อีหลีเลยค่ะขอบคุณนะคะ